เขา เป็นลูกของเสด็จพ่อร.5ตอนที่เขาโดนสะกดจิตเขาจับมือหมอเธอแบบเธออย่าสัญญาอย่างนั้นอีกเลยว่าเธอจะไม่รักใครอีก มาต่อ EP 2ครูก็บอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่ครูสอนมาเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเรามีปัจจัยที่เคยเจอกันมาก่อนก็เลยมาเจอกันอีกในวันนี้ ตอนบ่ายหมอจับคู่กับคนนี้คนนี้สะกดจิตให้หมอก่อนหมอไม่เห็นอะไรไม่เห็นคนคนนี้ด้วยว่าเขาคือใครคือด้วยความที่บ้านเราอยู่ริมน้ำเนาะแล้วก็จะมีผู้ชายพายเรือจะชอบพายเรือมาแบบแอบส่องคนนู้นคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใน part ที่หมอสลับ มาเป็นคนสั่งตอนที่เขาโดนสะกดจิตเขาจับมือหมอบอกว่าเธอแบบเธออย่าสัญญาอย่างนั้นอีกเลยว่าเธอจะไม่รักใครอีกเธอจะแบบไม่มีความรักแล้วก็ไม่สามารถรักใครอีกอย่าพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้นเลย อย่าเป็นอย่างนั้นได้ไหมแบบต้องถอนออกนะเอ๊ะเป็นเพราะว่าเราไปเป็นแม่ชี ผิดหวังจากความรักจากใครมาหรือเปล่าแล้วพ่อแม่ดันบังคับให้แต่งงานกับผู้ชายอีกคนนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยไปสัญญาสาบานอะไรอย่างนี้ไว้เนี่ยเนาะก็รีบไปวัดด่วนเนาะถอนคำอธิษฐานถอนคำสาบานที่แบบเคยตามติดคู่ในอดีตมาอะไรเงี้ยหมอก็เรียนคลาสนั้นก็จบเนาะทีนี้ก็ได้ความลองวิชาวันหนึ่งเราหมอได้ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนใหญ่อีเพื่อนคนนึงอ่ะก็เอาแม่มาเที่ยวด้วย แล้วคือแม่กับลูกคู่เนี้ยเขาก็มีความสนใจในศาสตร์วิชาการสะกดจิตมากขอร้องแหละแบบอยากจะลองสะกดจิตสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคนแม่นะคือเรารู้ว่าการสะกดจิตพาคนอื่นไปเราเหนื่อยมากเหมือนเราเป็นคนนำทางอะเราไม่เห็นภาพกับเขานะแต่เราต้อง induce ให้เขากลับไปพร้อมกับพูดกลับออกมาโต้ตอบคือภาวะในการสะกดจิตอะมันจะอยู่ในคลื่นสมองที่แบบมันลึกมากๆตัดสินใจพาแม่เขาสะกดจิตย้อนอดีตกลับไปทีเนี้ยทุกคน แม่เขาคนนั้นอะเป็นเพื่อนหมอมาก่อน โดยที่ชาตินั้นอะไอ้เพื่อนที่ไปในทริปนั้นอะมีอยู่ประมาณอีก 2-3 คนน่ะเป็นเพื่อนกันมาด้วยเพราะแม่คนของเพื่อนคนนี้ไปเห็นแม่เป็นเพื่อนหมอเพื่อนของหมอเป็นเพื่อนหมอเพื่อนของหมออีกคนก็เป็นเพื่อนหมอเราทั้งหมด 3-4 คนเป็นเพื่อนกันมาก่อนเจอกันในครั้งที่5จริงๆมันเฉลยตรงที่ว่าคนที่เป็นเพื่อนหมอที่เป็นแม่เพื่อนคนนี้ เขา เป็นลูกของเสด็จพ่อร.5และคนที่หมอแต่งงานด้วยคนที่มีหนวดน่ะ คนที่มีหนวดเข้มๆหน้าเข้ม คือเสด็จพ่อร.5เพราะเพื่อนคนนี้เขาอยากจะให้หมอไปถวายตัวให้เสด็จพ่อร.5ก็เลยเป็นสาเหตุว่ามีการส่งของมาเป็นของกำนันด้วยแล้วที่บ้านน่ะคหบดีเนาะก็คือมีตังค์อ่ะเป็นเศรษฐีอ่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะได้แบบหน้าตาอยากจะถวายตัวหมอเข้าไปอยู่ในวังแบบนั้นแต่ไอเราเนี่ยก็รู้สึกว่ากลัวเขาไม่อยากจะแต่งงานแบบนั้นก็เลยหนีไปบวชชีนั่นเองอ๋อตอนนั้นน่ะหมอก็โกรธเพื่อนคนนี้มากโกรธแบบโกรธตัดเพื่อนเลยนอนโดนส